ก็บอกว่าไม่ซื้อไง พูดไม่รู้เรื่องหรือไง
เจ้าสองคนต้องเอาเงินมาคืนข่อย5,000 บาท แล้วเอามาคืนมืออื่นนำเด้ ข้าวมันไก่มาแล้วค่ะ
เป็นแม่ค้าภาษาอะไรวะเนี่ย
ซอยซื้อขนมหนูแหน่จ้า อ้ายหนูเฮ็ดเองเลย อันละ10 บาทจ้า
ไปไปไป ไม่ซื้อ
ซอยหนูซื้อจักอันสองอันแหน่จ้า
ก็บอกว่าไม่ซื้อไง พูดไม่รู้เรื่องหรือไง บอกว่าไม่ซื้อ พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องไงนี่ ฉันเปียกหมดแล้วเนี่ย
ผมต้องขอโทษแทนน้องสาวผมน้ำเด้อครับ เดี๋ยวผมซื้อให้นะครับ
โอ๊ย นี่คนอีสานเหรอเนี่ย เหม็นปลาร้าว่ะ เอามือสกปรกสกปรกของแกออกไปอย่างนี้เลยนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็อีเด็กนี่สิ มันทำน้ำหกใส่ฉันเนี่ย
นี่ใครให้พวกคุณสองคน เข้ามาขายของในร้านของผมเนี่ย ฮะ
คุณนายครับ ค่ากับเขาจากบาทครับ เดี๋ยวผมจ่ายให้ก็ได้ครับ
รีบออกไปจากร้านฉันเลยนะ
ขอโทษหลายๆครับ
วางไว้เลย ของที่เอามาขายในร้านฉันห้ามออกไป
ออกไปจากร้านผมเดี๋ยวนี้ ออกไป ไป
เสียอารมณ์หมด
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ อาหารมื้อนี้คุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ ทานฟรีได้เลยค่ะ
แบบนี้ยังคุยกันได้หน่อย
ไป ต่อไปห้ามมาขายของที่นี่อีก ถ้าผมยังเห็นอีกแล้วก็ ผมจะแจ้งตำรวจให้มาจับไปเลย
ผมขอโทษหลายๆครับ
ขอโทษจ้า
ไปโทษอีละ
เดี๋ยวก่อน สูสองคนเอาของมาขายในห้างข่อยเฮ็ดให้ลูกค้าข่อยบ่พอใจ แถมยังเฮ็ดร้านข่อยสกปรกอีกบ่คือสิสดใสหยังเลยติเฮ้ยเสียชื่อคนอีสานอีหลี
ทั้งตัวผมมีเงินอยู่40 บาท เดี๋ยวมื้ออื่นผมไปหาขายขนม แล้วก็เอาเงินมาให้ด้วยครับ
ได้ เจ้าสองคนต้องเอาเงินมาคืนข่อย5,000 บาท แล้วเอามาคืนมื้ออื่นนำเด้ถ้าบ่มีได้เห็นดีกันคัก
อ้ายหนูบ่มีเงินดอกจ้าอ้ายหนูขายขนมได้มื้อละ300นึงจ้า
มันบ่แม่นปัญหาของข่อย
คุณนายครับ ผมขอเวลา3 มื้อได้บ่ครับ ผมสาบานครับ เดี๋ยวผมสิฟ้าวหาเงินมาคืนนะครับ
ได้ก็สันเอาจังสี่ เจ้าสองคนเฮ็ดขนมมาส่งห่านข่อยมือละ300จนกว่าสิครบ5,000 บาท ได้ยินอยู่บ่
เมียผมถาม ได้ยินไหม
ครับจังสันขอตัวก่อนนะครับไปไปอีแหละ
เดี๋ยวก่อนสิเฮ็ดขนมมาให้ข่อยบ่ใส่ต้นทุนเลยติอะแล้วก็อย่าลืม ต้องเอาขนมมาให้ร้านข่อยมือละ300 รับไปติล่ะ
บอกให้รับไว้ ไม่ได้ยินหรือไง
เออ ครับ
ยืนเฮ็ดหยังอยู่ ฝ่าวๆไปเฮ็ดขนมติล่ะ
เออ
ไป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 
ครับ
ผมก็คิดว่าคุณจะเอาเงินจากเขาสองคนจริงๆ ผมนี่ตกใจหมดเลย
ตกใจหยังพี่หลง
พูดภาษากลางกับผมก็ได้ ปกติ คุณเองก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน แต่อยู่ๆ จะมาเอาเงินจากคนที่เขาหาเช้ากินค่ำผมนี่งงเลย
ใครเขาจะไปทำได้ลงคอล่ะพี่หลง นุ่นก็แค่แสดงละครแค่นั้นเอง เรารีบเข้าไปดูร้านเถอะ ไม่รู้ว่าลูกค้าคนนั้นเขาจะยังอยู่หรือเปล่า
เออ แต่เมื่อกี้ คุณเหมือนไม่ได้แสดงเลยนะ ผมพูดเล่นเองนะไปไปไป
อยากโดนอีลีสันติ
บอกให้รับไว้ ไม่ได้ยินหรือไง
เออ ครับ